ทางสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก แถลงด้วยถ้อยคำที่หนักแน่นที่สุดนับตั้งแต่ความขัดแย้งในฉนวนกาซาปะทุขึ้นในรอบล่าสุดนะคะ โดยรอยเตอร์รายงานในวันพุธว่าพระสันตะปาปาตรัสด้วยน้ำเสียงที่หม่นหมองในช่วงท้ายของการพบปะประจำสัปดาห์กับฝูงชนที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครรัฐวาติกัน โดยระบุว่ามีความกังวลอย่างยิ่งต่อการปิดล้อมฉนวนกาซาโดยอิสราเอลค่ะ
E apprensione quanto sta succedendo in Israele e Palestina.
โป๊ปฟรานซิสตรัสว่าข้าพเจ้าได้ติดตามด้วยความเจ็บปวดและวิตกกังวลใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอิสราเอลและปาเลสไตน์ มีผู้คนถูกสังหารจำนวนมากและหลายคนบาดเจ็บ ข้าพเจ้าภาวนาให้แก่ครอบครัวเหล่านั้น ผู้ที่เห็นวันของการเฉลิมฉลอง กลายเป็นวันแห่งการไว้อาลัย และข้าพเจ้าขอให้ตัวประกันได้รับการปล่อยตัวทันที นอกจากนั้น โป๊ปฟรานซิสยังตรัสว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกโจมตีในการที่จะปกป้องกันตนเอง แต่ข้าพเจ้ายังมีความกังวลอย่างมากต่อการปิดล้อมอย่างถ้วนทั่ว ซึ่งชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในกาซานั้น ก็เป็นที่ที่มีเหยื่อหลายคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยเช่นกัน รอยเตอร์รายงานว่าถ้อยแถลงของโป๊ปฟรานซิสที่ระบุว่าอิสราเอลมีสิทธิในการป้องกันตนเองนั้นเกิดขึ้น หลังจากทางอิสราเอลค่ะกดดันทางการทูตให้เกิดการแถลงการดังกล่าวเพราะมองว่าแถลงการก่อนหน้าของพระสันตะปาปาฟรานซิสและวาติกันนั้นยังไม่หนักแน่นพอ โดยราฟาเอลชูส เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำวาติกันได้กล่าวกับรอยเตอร์หลังการประชุมในกรุงโรมเมื่อวันจันทร์ว่าผมเข้าใจว่าวาติกันต้องการสันติภาพ พวกเราทุกคนต้องการสันติภาพ แต่ผมต้องการที่จะได้ยินถ้อยคำที่หนักแน่นกว่านี้เกี่ยวกับสิทธิ์ของอิสราเอลในการปกป้องตนเอง พระดำรัสวันพุธของโป๊ประบุว่าลัทธิก่อการร้ายและลัทธิสุดโต่งไม่นำไปสู่ทางออกของความขัดแย้งระหว่างชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์แต่มันเติมเชื้อไฟให้ความเกลียดชัง ความรุนแรง การล้างแค้น และความทุกข์ยากให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยเมื่อวันเสาร์นะคะ กลุ่มติดอาวุธฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาก่อเหตุในพื้นที่ตอนใต้ของอิสราเอล ซึ่งถือเป็นการโจมตีกองทัพชาวปาเลสไตน์ โดยกองทัพชาวปาเลสไตน์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลด้วยค่ะคุณทรงพจน์
ครับ